มาครับวันนี้มาเจอกับมือวางชมรมแต้มพันห้าแปดสิบสี่ก็โอเคครับสูสีกันกับเรานะครับเล่นกันได้นะครับ ขึ้นไปเล่นกับแต้มระดับตัวแทนจังหวัดก็โดนกระถีบกระเด็นลงมานะครับมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม <laughs> มาได้จังหวะแทรกเข้าไปครับเขาต่อมานะครับต่อขึ้นมาต่อตัดขึ้นมานะครับจังหวะนี้ได้การแทรกอีกครับมีที่แทรกไม่ได้แทรกอย่างเดียวนะครับจังหวะนี้เออ มันเป็นยังไงไม่รู้ครับมีเห็นว่างๆไม่ได้นะครับเดินก่อนค่อยไปคิดโกข้างหน้านะครับนี่ครับเตรียมตัวยิง แทรกกินจังหวะนี้ครับอ้าวให้กินเลยนะครับมาเพื่อที่เราจะไปเข้าฮอตนะครับ นี่ เราก็เข้าเขาก็เข้านะครับ เราขึ้นปิดไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้นะครับปิดไว้นะครับ นี่ขึ้นมาอีกเพื่อนๆรู้ไหมครับผมจะทำอะไรนะครับ
เขาคงคิดว่าผมจะต่อฮอตออกแล้วมั้งครับถ้าผมต่อฮอตออกเขาก็จะต่อกลับคืนได้นะครับแต่ไม่ใช่ครับในจังหวะนี้นะครับขังหมูครับ
ขังหมูครับแต้มนี้เขาเรียกเซียนเขาเรียกว่าแต้มขังหมูอะไรประมาณนี้นะฮะขังเขาเสร็จก็มาดูครับว่าเราจะเอาอยู่ไหมนะครับมา สามต่อสี่นะครับหมากที่ดิ้นได้นี่เรามีสามตัวเขามีสี่นะครับต้องกดให้อยู่นะครับในจังหวะนี้นะฮะ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับผมก็ขึ้นกดตัวนี้ไปก่อน อ่าขยับมาตัวนี้ก็กดกินเรียบร้อยเลยครับผมนี่มานี่ครับ ไม่น่าจะมีปัญหาในในกระดานแรกในกระดานนี้นะครับมาลุ้นกันต่อในกระดานที่สองนะครับใน อี พี หน้านะครับว่าเขาจะแก้หมากยังไงนะครับจะเดินหมากไหน จะอร่อยไหมนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ